คุณต้นเดี๋ยวคุณต้องมาเล่นกับสองคนนี้ แล้วทุกคนนะที่นี้จะต้องเป็นกรรมการ ว่าชอบคนไหนมากกว่ากันโอเคไหม ปีนอารมณ์เลยอยู่วะ ไม่อยู่ อ่ะคนแรก จากคอนเสิร์ต ต้นนำเลย
ฉากไหนคอนเสิร์ตมันมีหลายหลายฉากนะ
อ่ะฉากไหนอยากได้ฉากไหน โอ้แม่เจ้านี่ไม่ใช่มะนาวแล้วค่ะน้ำมะกรูดเป็นมะกรูดเดี๋ยวเป็นน้ำมะกรูดนะคะอ่ะเล่นเลย
ให้เล่นยังไงอ่ะ เฮ้ยอันนี้คือมองเฉยๆเลยนะพี่ฮะมันจะดูง่ายไปเปล่าฮะ
ร้องเพลงแทนได้ไหม กรีด
เดี๋ยวให้พวกพี่ๆเป็นนักเรียนโรงเรียน นี่เป็นหน้าม้า นะฮะวันนี้จะร้องท่อนฮุกท่อนเดียวพอแล้วก็น้องมะนาวนะครับน้องมะนาว ตั้งใจฟังพี่นะครับ ช่วยผมร้องด้วยนะฮะไม่มีเสียงนะครับรู้สึกอ่ะ ความรักมันไม่มีคำนิยามอย่าถาม เพราะฉันยังไม่เข้าใจความรั
มะกรูดทำงานอะไรแล้วลูก
ก มันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการใคร
คุณทำงานแล้วคุณทำงานแล้ว
นี่ฮะ อันนี้คือแสดงแล้วครับ
คุณแสดงแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่มันคือแสดงแน่เลย
อ่ะ จำไว้นะหนึ่งช็อตนะอ่ะคนต่อไป ฉากอะไรนะรถมินิ ฉากอะไรรถ
มันไม่มีบทพูด
มันไม่มีบทพูดแต่ดิฉันจะให้คุณ create บทพูดตามอารมณ์และความรู้สึกในขณะนั้นขึ้นมา
ในฉากความจริงมันมีบทพูดแต่ว่าเราตัดเสียงออกไปแล้วดูดออกไป
อ่ะงั้นคุณพูด
ไม่ ว่าพี่พูดมาเดี๋ยวผมจะเป็นคนรับสารพี่เอง
ค่ะ ทะเลสวยเนาะ
จ้ะ
สวยไหม
ก็สวยจ้ะ
ตอนไม่มองหน้าเลย
เห็นเขาเป็นอะไรไม่มองหน้าเขา
ดูวิวดูวิว
ดูอยู่โอเคคนรู้อยู่
อ่ะ อะไรนะ ครบ
จะดีเหรอ
เดี๋ยวมันไม่ special ไง
โอเคโอเค
นะเราต้องทำแค่นี้ก่อนรถมินิรถมินิอยู่ข้างหลัง
นิดนึง
ต่อครับ
ทะเลสวยเนาะอีกรอบ
สวยจ้ะ
เห็นหมาตัวนั้นไหมอะ ตัวนู้นอะตัวนู้นอะ
ตรงไหนครับ
ไอ้ที่มันวิ่งมาเล่นกับเราเมื่อกี้ไง
อ๋อเห็นครับเห็นครับ ได้ครั
แล้วเธอจะไปเล่นคอนเสิร์ตเมื่อไหร่อ่ะ
เล่นไปแล้วครับเมื่อกี้ครับผม ฮะ
หนังเราดังเนาะ
สุดยอดเลยครับ ไล่จ่ายถล่มทลายครับผม
เมื่อไหร่คุณจะตบกันนาทีดิฉันรอช้าตบ
ครบไปแล้วครบไปแล้ว
อ๋อจบไปแล้วนะอ้าวโอเคคนที่สองจบแล้วอาตอนคุณ
ครับ
เรามาโหวตกันดีกว่า ว่าระหว่างสองคนจะให้ใครขอเสียงปรบมือให้กับคนแรกหน่อ
น้องมะนาวน้องมะนาว
ย น้องมะกรูด น้องมะกรูด คนที่สอง เอกฉันท์กันบ้าน
เอกฉันท์ยังไงเนี่ยพี่
อ๋อเท่ากันเลยเหรอ
ดูฟังมันเท่ากันเลย
มันฟังเท่ากันเลยเอางี้งั้น
เป่ายิงฉุบกัน นะ
สรุปแล้วให้โยนกันคนละที มาเลยเล่นคู่นี้เลย
โอ้ย
เล่นคู่นี้เลยเล่น คุณน่ะรักน้องรักพ่อตลอดเลยนะพี่ มาเลยเล่นคู่นี้เลยทีเดียวทีเดียวเท่านั้นจบ
ครั้งเดียวเลยเหรอ
ครั้งเดียวเลยจบเลยมาเลย เอายัง เอานะ หนึ่ง
ไปแต่โลกตัวอย่าไปด้วยนะครับนะ อ้าว
สอง สาม
โอ้โห ลีลาท่าทาง
ซอยมากเลยนะคะ
โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห
เอาไว้เรียกดู
เนี่ย
จริงอ่ะ
ไม่เก่งจริงทำไม่ได้นะพี่
อันนี้
ถือว่า
อันนี้หนึ่ง
ถือว่าเขาเรียกว่าโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
ใช่ ดิฉันว่าคุณนะให้พี่เขาตั้งแต่แรกอะนะคุณจะไม่ขายหน้าเลยรู้วะ น้องน้องซ้อมนี่กว่านี้นะอ๋อเหรอน้อง
ซ้อมแบบว่าสไตล์
ดิฉันเห็นว่าคุณกล้าตั้งแต่แบบมะนาวแล้วล่ะ อ้าวได้คนแล้ว10 คน10 คนขอ10 คนด้านหน้าหน่อยเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันบ้างหนึ่งช็อตน่าจะขอถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ10 คน10 คนมาเลย10 คนมาเลยใครว่าง มีใครว่างลืมไปแล้ว10 คนมาเลย10 คนมาเลยไหนไหนบ้าง10 คน10 คน10 คนขอยืนตรงนี้นิดนึง10 คนเราให้หนึ่งช็อตเราให้หนึ่งช็อต10 คนนะเราให้ต่อเลยหนึ่งช็อตนะช็อตแรกช็อตแรกช็อตแรก บอกสัญญาณกล้องหน่อยนะคะกล้องไหนกล้องไหนอะไรยังไงนะ เราให้อึดใจเพราะเดี๋ยวเรามี battle กันต่อนะก่อนที่จะหมดลงนะที่นี้ โอ โอเค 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 ขอเพียงเท่านี้ก่อน โอเค เรามีกันต่อ เรามีกันต่อ เดี๋ยวให้ต้นพักดื่มน้ำสักแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะถึงจุดท้ายที่ต้นจะต้องมาแข่งขันกัน ครั้งนี้นะคะ10คน 10คนนี้ดิฉันเอาง่ายๆเลยนะ หนึ่งคนหนึ่งคนแล้วคนต่อไปมาเลย มาเลย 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 คนต่อไปมาเลย เอายัง พร้อมหรือไม่ พร้อมหรือไม่